เรามีหนังสือลงว่าแบบ
อืม
แต่งปีหน้านะ
แต่ง แต่งปีหน้าสิงหา
อ๋อ
สิงหาปีหน้าแน่นอน
ยังไม่
หนังสือลง
อ่า
แซวแซว
หนังสือลง
ก็ลงไปแล้วไง
<laughs> ยังไม่มีคนมาขอเลยค่ะ
อุ้ยอย่างนี้หมายความว่าไงฮะส่งสัญญาหรือเปล่าครับพูดอย่างนี้
ค่ะ ไม่ได้ส่งสัญญาแต่คือมันยังไม่มีสัญญาณอะไรเลยไงเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันยังไม่มีอะไรเลย
แบบไปนอนกว้านซื้อที่ทำเรือนหอไว้แล้วรอแล้ว
โอ้ยตอนนี้ไม่ เราไม่ได้คือคุยกันเรื่องนี้ไว้นานมากแต่ก็จนถึงอย่างที่เคยบอกไว้แล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยขับรถไปดูที่ยังไม่เคยแล้วก็คือต่างคนก็ต่าง ยุ่งกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่อ่ะคือคุณน็อตเขาก็ยุ่งเรื่องโรงงานเรื่องอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยชมเองก็จังหวะตอนนี้งานก็เยอะ
แล้วเหมือนพี่น็อตมีพาไปไหว้บรรพบุรุษอะไรอย่างนี้ด้วย
ไหว้บรรพบุรุษแบบไปเมืองจีนเลยอะไรเงี้ยหรอยังไม่เคยขนาดนั้นนะคะ
แบบไหว้ที่บ้านหรือเปล่า
แต่ก็
ที่บ้าน
พาไปไหว้ที่บ้านหรือเปล่า
ที่บ้าน
คือถ้าพบปะกันกับครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างอ่ะเป็น แล้วแต่โอกาสอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วแต่ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ
ไม่ได้เป็นนัยยะอะไรใช่ไหม
ไม่ได้มีนัยยะอะไรอ่ะก็คงคบกันถึงจุดหนึ่งถึงระยะหนึ่งมันก็ต้องรู้จักครอบครัวไปมาหาสู่กันเลยเป็นเรื่องปกติ
อย่างนี้มันทำให้ต้องศึกษาขนบธรรมเนียมจีนมาเพราะด้วยความที่เราเป็นลูกครึ่ง
ก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะคะแต่ก็ คือก็ค่อนข้างจะเป็นจีนยุคใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ อย่างคุณพ่อคุณแม่ก็คือเกิดที่นี่ค่ะก็ค่อนข้างจะเป็น generation หนึ่งแล้วลูกทุกคนก็เรียนเมืองนอกหมดอ่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แบบจีนจ๋า
อืม
ขนาดนั้นแต่ว่าโอเคที่บ้านก็มีฮกลกซิ่วมีอะไรเงี้ยก็ประมาณนึงแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบขนาดแบบ ขนาดนั้นไม่
ที่ ยังไม่ได้วางแผนเพราะว่าเห็นว่าปีหน้าคิวละครเราเยอะด้วยค่ะแน่นยาว
ก็ปีหน้าก็รับเยอะพอสมควรนะคะ
อืม
ค่ะแต่ก็คือยังไม่ได้คุยไง
อืม
ในเมื่อไม่มีการคุยไม่มีอะไรชมก็ทำของชมไปก็ไม่ได้อะไรคือเรา คือณเวลานี้คือชม ไม่ได้วางแผนเผื่อ ชีวิตว่า จะมีครอบครัวเมื่อไหร่เลยคือเราไม่ได้คือเราวางแผนชีวิตแบบของเราอย่างเงี้ย
อืม
แบบไม่ได้ดีเพนไม่ได้ ขึ้นอยู่กับใครอะไรเงี้ย
กับข่าวสิงหาที่ออกมานี่ตกใจไหมครับ
ทำไมอะ
ก็ตลกดีอะค่ะก็ เอาโอเคอะไรเงี้ยก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่
แล้วพี่น็อตเขามีว่าไงบ้างคะพอเห็นข่าว
ชมว่าเขายังไม่เห็นข่าวนี้เลยนะชมว่าเขายังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยเพราะว่าก็ค่อนข้างจะ สัปดาห์นี้คือยุ่งกันนะไม่ได้คุยเรื่องข่าวเรื่องนี้เลย
ยืนยันว่าก็ยังไม่มีการพูดคุยไม่มีคุกเข่าสวมแหวน
ไม่มี ไม่มี ข่าวไม่มี
<laughs> รออยู่ใช่ไหม
อะไรนะคะ
รออยู่
ก็มาเมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> แต่ก็ยังไม่มีอะไร
จริงๆเรา มีการพูดคุยกันไหมอะถามจริงค่ะ
คือถ้า
เออแวบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าคุยกันแบบจริงจังเป็นกิจจลักษณะแบบ อะไรอย่างเงี้ยยังไม่มี Will you marry me อะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีอะไรเงี้ยไม่มีค่ะแต่ว่าถามว่าคือรู้ไหมว่าต่างคนต่างทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยก็รู้ก็คือเราก็รู้แหละว่าเขากำลังตั้งใจกำลังมุ่งมั่นกับอะไรบางอย่างส่วนเราเองก็เราก็ลุยกับอะไรของเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันยังไม่ใช่เรื่องที่เราพูดกันตอนนี้เราทำสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ให้ดีที่สุดก่อนอย่างเงี้ย